สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาดำนานะครับ มาลงแขกดำนากับพี่ๆป้าๆนะอาที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ อันนี้เป็นกล้านะครับที่ เพาะไว้แล้วนะครับ อันนี้อายุ1 เดือนกับ8 วันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดำนากันนะครับ อันนี้เป็นมือใหม่นะครับ หัดดำ
มือใหม่
ต้องดำยังไงครับ
ดำลงไปมันก็เจอดินเองเนี่ยเออน่ะ
ดำลงไป อ๋อ ดำพี่เขาบอกดำลงไปก็เจอดินเองนะครับ
มันวะ
ก็ม่วนรู้น่ะอยู่นี่ ถึงวันคำเลย
เออเราก็เนี่ยจ้างก็เหรอ
เจ้าแล้วเลย
เข้าดินก็มีดินแล้วเนาะ
เออนี่ฮะ
เออ
อันนี้ดำให้เจอดินนะครับ
เก็บละไอ้เดี๋ยวปีให้อยู่ในตู้ห้องนี้เยอะ
แต่ดำเร็วสู้พี่ๆเขาไม่ได้ครับ อันนี้มืออาชีพเลย
เอ๊ะ
ดำกันไวจริง
ปลูกนาสักเดี๋ยวเมียกูน่ะปลูก
นี่
ก็ใส่ไปเต็มๆเลย
ตั้งแต่มีรถนี่อีก
เอาวาง
ตั้งแต่มีรถกูสักอย่างบอกให้
ไปก้นไปอีกไปครับ
เก้าเลย
ครับ